ครับ พบศิษยาภิบาลนะครับก็อีกครั้งหนึ่งในวันพุธที่ 17 นะครับเดือนมีนาคม ขอพระคุณความรักของพระเจ้า อยู่กับพวกเรา ทุกๆคนนะครับ ในเช้าวันนี้ที่เราจะเริ่มต้น กับพระองค์ แล้ว เพื่อพระองค์จะได้อวยพรพวกเราในสิ่งที่พวกเราจะทำในตลอดทั้งวัน พระธรรมที่มาถึงพวกเราวันนี้อยู่ในยากอบนะครับ บทที่1ข้อที่9ข้อที่10และข้อที่11ยากอบบทที่1ข้อที่9ข้อที่10ข้อที่11นะครับให้พวกเราอ่าน และวิธีการอ่านคืออ่านช้าๆออกเสียง แล้วก็คิดใคร่ครวญไป โดยอ่านหลายๆรอบ แล้วเราจะได้เข้าใจนะครับมากยิ่งขึ้นในก่อนอ่าน ก็ขอเราอธิษฐานพระวิญญาณที่จะช่วยให้เราเข้าใจ เราไม่จำเป็นต้องเข้าใจทุกอย่างทุกเรื่องทุกสิ่ง แต่พระเจ้าอาจจะดลใจเราในถ้อยคำบางข้อ นะครับบางคำบางประโยชน์และให้นำข้อความนั้นมาคิดใคร่ครวญนะครับ วันนี้นะยากอบได้พูดถึงคนจนกับคนรวย นะครับผมตั้งหัวข้อว่าคริสเตียน นะครับคนจนกับคนรวยในสมัยนั้น นะครับในคริสตจักร ส่วนมากจะมีคนจนเนี่ยจำนวนมากกว่าคนรวย นะหรือจะมีคนที่มากลับใจเชื่อเป็นทาส อาชีพที่ต่ำ นะ มากกว่า เป็นจำนวน นะ กว่าเปรียบเทียบกับคนที่ร่ำรวยแล้วในคริสตจักร หลายครั้งคนรวยก็เป็นคนที่ นะครับ มีอำนาจในคริสตจักร แล้ว บางครั้งก็ข่มเหงคน ยากจน แต่ซึ่งเป็นคนที่ร่ำรวยทางด้านความเชื่อมากกว่าในตอนนี้ ดูเหมือน ยากอบพูดถึง นะครับคนจนกับคนรวย ซึ่ง ก็โคพูดสอนเกี่ยวข้องกับเรื่องของ เงินเงินทองทองนั่นเอง ซึ่งจริงๆเราอยู่ในบริบท เรื่องของการถูกทดลอง นะหรือการถูกทดสอบ นะ คำว่าโอ้อวดนั้นหมายถึงอะไร นะ คำว่าโอ้อวดหมายถึงการที่เราไว้วางใจ อย่างเช่นเราอวดเงินทองแสดงว่า จิตใจของเราเนี่ย วางใจในเงินทองมากกว่า ถ้าเราโอ้อวด นะครับ สติปัญญา นะความรู้หรือวุฒิบัตรของพวกเราการศึกษาของพวกเราแสดงว่าเรามี ทำไมครับเราไว้วางใจในสิ่งนั้นนะ ในตอนนี้นะครับ พระคัมภีร์พูดถึงคนจน นะที่โอ้อวดนะพระเจ้าหมายถึงให้เรา ไว้วางใจในพระเจ้า ส่วนคนที่ ร่ำรวยนี้ นะครับ เขาก็ไว้วางใจในเงินทองมากกว่าพระเจ้า นะ มีอยู่3สิ่งหรือข้อคิด3ประการที่อยากจะฝากพวกเรา ประการที่1นะครับ พระเจ้ายกคน ยากจนครับ อยู่ในข้อที่9ให้พี่น้องที่ต่ำต้อยโอ้อวดในการที่พระเจ้าเชิดชูเขา สังเกตคำว่าพี่น้อง คำนี้ที่พูดใช้ถึงหมายถึงคนที่มีความเชื่อในพระเจ้า พี่น้องที่เป็นคริสเตียนที่ทำไมครับต่ำต้อยในที่นี้หมายถึงยากจน นะครับให้โอ้อวดหมายถึงยกย่อง นะครับพระเจ้าเมื่อพระเจ้าได้ทรงทำไมครับยกชูเขาขึ้นมา ข้อคิด2ประการในตอนนี้ ใน 1.1 นะครับพระเจ้าไม่ทอดทิ้งคนยากจน พี่น้องผมพูดอีกครั้งนะครับพระเจ้าไม่ทอดทิ้งเรา แม้ว่าเราเองจะ มี ปัญหาเรื่องการเงิน หรือ เราอาจจะมี นะครับปัญหาเรื่องการงานที่เราทำ นะผมอยากจะหนุนใจพวกเราทุกคน นะครับว่าพระเจ้าไม่ทอดทิ้งเรา พระเจ้าเลี้ยงดูเราเราจำได้พระเยซูเคยพูดถึงแม้กระทั่งนกในอากาศ พระเจ้าก็ทรงเลี้ยงดูนกเหล่านั้น นะ หนุนใจพวกเราทุกคน นะครับ พระเจ้าไม่เคย มองข้ามละเลยความต้องการ แบบปัจจัยพื้นฐานในชีวิตของพวกเรา นะ ประการที่ 1.2 ครับพระเจ้ายก คนจนอย่าลืมที่จะถวายเกียรติแด่พระองค์ ผมใช้คำว่าถวายเกียรติ เราดูได้จากคำว่าโอ้อวด นะครับให้พี่น้องโอ้อวดในการที่พระเจ้าทรงเชิดชูเขา เมื่อเรา และพระเจ้ายกเราพระเจ้าประทานปัจจัย นะในการดำรงชีวิตให้กับพวกเรา อย่าลืมนะครับที่เราเองจะสำนึกถึงพระคุณของพระเจ้า และการสำนึกถึงพระคุณของพระเจ้าในพระคัมภีร์ที่ถึงตอนนี้คือ โอ้พูดโอ้อวด หมายถึงการพูดด้วยปากยกย่องพระเจ้าขอบคุณพระเจ้า และไม่เพียงแต่การสำนึกถึงพระคุณนะครับถวายเกียรตินอกจากใช้คำ พูดของพวกเราเราสามารถ กระทำโดยการถวาย นะครับ ทรัพย์สินเงินทองที่พระเจ้าให้กับพวกเรา นะครับกลับคืนไปสู่พระองค์ เพื่อใช้ในพระราชกิจของพระองค์อันนั้นเป็นทางหนึ่ง ข้อคิดประการที่สองครับพระเจ้ากระทำ นะผมใช้คำว่ากระทำคนรวยให้ถ่อม นะอยู่ในข้อที่10นะครับ ในข้อที่10นี้ นะ และคนมั่งมีจงโอ้อวดเมื่อตกต่ำลง เห็นไหมครับคำว่าตกต่ำ หมายถึงว่า พระเจ้าเนี่ยเป็นคนที่จะ ทำไมครับ สอนคนร่ำรวย ที่จะเรียนรู้ที่จะไว้วางใจในพระเจ้ามากกว่า ที่จะไว้วางใจ ในเงินทอง ผมพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ พระเจ้านี้นะครับด้วยความรักของพระองค์หลายครั้งพระองค์จะทรง กระทำให้ เรา คนที่มั่งมีที่ไว้ใจในเงิน นะครับ นั้นต้องถ่อมลง นะ คำว่าต่ำลงนะครับ ในภาษาอังกฤษ ในแปลบาง ฉบับใช้คำว่าความถ่อมใจ นะ อันนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะ ถ้าเราเองนะครับมีเงินเรามักจะไม่ค่อยถ่อม ใช่ไหมครับ แต่เมื่อ นะครับพระเจ้า จะทรงช่วยเรา ทำเราให้ถ่อม พระองค์มีวิธีการ นะเพื่อพวกเราเองจะได้ไม่หลงเดินทางจาก พระเจ้าไป นะ คนนะครับร่ำรวยมักจะวางใจในเงินทอง คนร่ำรวยไม่เพียงแต่วางใจในเงินทอง คนร่ำรวยมักจะเย่อหยิ่ง เพราะเงินนะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่พระเจ้าพูดในข้อคิดประการที่3พระเจ้าจึงเตือนพวกเราทุกคน โดยใช้ภาพเปรียบเทียบนะครับที่ดีมาก ในข้อที่11บอกว่าเมื่อตะวันขึ้นความร้อนอันแรงกล้าก็ทำให้หญ้าที่เหี่ยวแห้งไป ดอกหญ้าก็ร่วงหล่น ความงามของมันก็สูญไปคนมั่งมีก็จะเสื่อมสูญไปกลางคันเช่นเดียวกัน พระเจ้าได้ทรงเตือนเราด้วยพระคำของพระเจ้า นะโดยเฉพาะผมใช้คำว่าโดยเฉพาะคนที่มั่งมีและ ไว้วางใจ ในเงินทอง นะจิตใจของเขา วางใจในเงินมากกว่าไว้วางใจในพระเจ้า โดยพี่ ยากอบได้พูดเปรียบเทียบ เหมือนอย่างต้นหญ้าและดอกหญ้า ทำไมยากอบจึงพูดเปรียบเทียบพูดถึงเรื่องของ นะ โดยใช้คำ ว่าเหี่ยวแห้งไป ร่วงหล่น นะสูญสิ้นเสื่อมสูญ เราจะเห็นว่าภาพที่ยากอบใช้ เป็นภาพในด้านของลบ เป็นภาพของการที่ทำไมครับ ความไม่มั่นคง นะครับ โดยเฉพาะ ในเรื่องของเวลา นะที่ทำไมวันหนึ่ง หญ้า ที่อายุสั้นไม่แน่นอน นะครับไม่มั่นคง วันหนึ่งนะครับมันก็จะ จากไป ถ้าเราสังเกตดูต้นหญ้าดอกหญ้าที่ขึ้นอยู่กลางทุ่งนา มันบาน ผลิตดอกเพียงวันเดียวมันก็เหี่ยวแห้งไป นะ พระคัมภีร์กำลังบอกให้เห็น ถึงเงินนะครับมันไม่ได้มีความให้ความมั่นคงกับพวกเราแน่นอน วันหนึ่งมันก็จะจากไป นะ เราไม่รู้ แต่ว่า มันไม่ได้หลักประกันในชีวิตของพวกเราได้ หลักประกันในชีวิตของพวกเราที่ดีที่สุด นั่นก็คือพระเจ้าครับ ทำไมพี่คริสเตียนจึงพูดว่าพระเจ้าอะไรก็พระเจ้า นะครับ ทั้งนี้เพราะว่าพระองค์เท่านั้น ที่จะเป็นหลักประกันในชีวิต ที่จะให้ความมั่นคงในชีวิตของพวกเรา นะแต่ในที่นี้ ผมต้องพูดอีกด้านหนึ่งให้พวกเราเข้าใจว่าพระเจ้าไม่ได้ประณาม เงินทองว่าเป็นสิ่งที่ชั่วนะครับ แต่หลายครั้งมนุษย์เรา นะครับ เป็นทาสของเงินทอง จนกระทั่งเราเองทำไมครับ ไว้ใจในเงิน มากกว่าพระเจ้า บางครั้งเพราะเงินนั่นเองเนี่ยทำให้ความเชื่อของพวกเรา ต้องลดน้อย นะครับลง นะบางครั้งเนี่ยเพราะว่าเงินนั่นเองทำให้เราเอง มีเวลากับพระเจ้าลดลง หลายคนและหลายครั้งนะก็เพราะว่าเงิน ทำเราเอง นะ ต้องสูญเสีย ความเชื่อของเราที่มีอยู่ในพระเยซู เราจำได้ชีวิตบทเรียนที่ดีนะครับยูดาส ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดที่จะช่วยเรา ผมหนุนใจพวกเราทุกคน นะครับพวกเราทุกคนอยู่ในประเทศอเมริกาต้องดิ้นรนต่อสู้นะครับในเรื่องของการ ดำรงชีพ แต่พระเจ้า ผมหนุนใจ ว่าพระเจ้าไม่ทอดทิ้งเรา แล้วพระองค์บอกกับพวกเราในพระธรรมมัทธิวบทที่6ข้อที่33ว่า ให้เราแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน และพระองค์จะทรงเพิ่มและเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้กับท่าน ขอพระเจ้าอวยพรพระคำของพระองค์วันนี้